ช่างเพิ่นกำลังเฮ็ดงานค่ะพี่น้อง มื้อนี้ติดผีกาบ
เลย ตัดจากอัน
สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาอัปเดตบ้านอัปเดตสีนะครับเนาะ เป็น อี พี สองแล้วพี่น้อง หลังจากคลิปแรกลงไปเนาะเกี่ยวกับการสร้างบ้าน ก็มีคนสนใจถามหาช่างก็มี <laughs> ถามเรื่องงบเรื่องหยังก็มี เริ่มบานแล้วพี่น้อง <laughs> สร้างบ้านนี่บาน ครับตอนนี้สร้าง ลงสีภายนอกภายใน เกือบจะเสร็จแล้วครับกำลังเก็บรายละเอียด จักหน่อยครับ ของก็ซื้อมาเบิดแล้ว นะครับเบิ่งสีกันจักหน่อย นำมาพี่น้อง กระเบื้องครับ ซื้อมาครบเบิดแล้ว ช่างยังบ่มาครับ พี่น้องทางอุดรถาม ช่างรับงานบ่แถวอุดรแถวไกลๆช่างบ่ได้รับครับรับเฉพาะ บริเวณใกล้บ้านเพิ่น คาราวานซาเล้ง ช่างเพิ่นมาทำงานน่ะขี่ซาเล้งกันมาครับ เพิ่นเลยบ่รับงานไกลรับแต่แถวบ้าน ตอนนี้เจ็ดโมงกว่าช่างยังบ่ทันบ่ทันมาอยู่ เพิ่นหยุดไปตั้งแต่วันแรงงานพู้นเนาะเดือนนี้ เพิ่นหยุดตั้งแต่วันที่หนึ่ง จนฮอดวันที่สิบห้าครับ สิบหกค่อยกลับมาเฮ็ดอีกก็เลยงานเพิ่น แต่มันเพิ่นมาครบทุกมื้อมันผมว่าปูกระเบื้องแล้วพู้นว่ะ อันนี้สีฝ้าข้างบนก็เรียบร้อยแล้วครับ ฝ้ารอบหลังเรียบร้อยแล้วฝ้าภายนอก สีครับบัดนี้ สีตัวบ้าน ขัดใจผัว
สีบาน <laughs> นาน สีหวานจ้ะพี่
พี่อ้ายเป็นคนเลือกครับสี มันออก
โทนน้ำตาล
ชมพูป่ะ
แม่น โทนชมพูพาสเทล
เนาะ ชมพู ชมพูสิออกชมพู สิออกชมพูกับบ่ชมพู สีตัดเป็นสีน้ำตาลครับ บ้านหลายสีขนาดเลยตอนนี้ ผมเข้ากันเลยสีฟ้า
โทนน้ำตาล
เหลืองครับ
เอ้ย
นี
อะไรเงี้ยจะเป็นน้ำตาล
่วงรอบเกวียน ของพี่ไอครับ
รอกวนค่ะ พี่น้อง บ้านพร้อมคาเฟ่ค่ะพี่น้อง <laughs> ถ่ายรูปชิคๆค่ะ
ทาสีแล้วตรงนี้จะติดเป็นระแนงครับ เอาระแนงมาติด ตรงนี้ผมก็จะติดหินกาบ หินกาบได้มาแล้วครับ หินกาบสีดำ ยังไงเนี่ยพี่น้องเป็นตะ งามบ่ มันที่ตัดกันไปตัวทีบตัวแดดแต่สี <laughs> อันนี้สีภายในครับ ข้างในก็ช่างกำลังเก็บสีครับตอนนี้ ออกชมพูจังหน่อยเนาะ บ่เข้ากับหน้าโหดของผมได้สีบ้าน
หนวดเขาลุงลังมาก
สีอะไรผมเลือก
สีงามแล้วค่ะพี่น้อง
ออกชมพูชมพูครับ
ออกขาวนวลๆหน่อย
ขาวชมพูมันบ่
ขาวนวล
ออกชมพูชมพู เรือเก็บรายละเอียดสีแล้วเพื่อจะสิปูกระเบื้องมาต่อไป หลอดไฟไฟมันก็เดินเรียบร้อยไปแล้ว ใกล้แล้วพี่น้องใกล้จะได้ขึ้นบ้านแล้ว เดือนแปดได้ขึ้นปะ
ได้คืน
เดือนนี้เดือนยังเดือนหกเด็ก
แม่น เดือนหก
เดือนหก พวกประตูพวกของก็ซื้อมา เกือบครบแล้วครับเหลืออีกนิดหน่อยพวกหน้าต่างก็ได้มาแล้วครับซื้อบานสำเร็จมา ไปซื้อของมา รอบชุดท้ายนี้ รอบสุดท้ายเบิด แสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบบาท ซื้อของก็สิมีสี มีกระเบื้องมีพวกอุปกรณ์ห้องน้ำสายฟงสายไฟหลอดไฟ ครับ แพงกับสีกับกระเบื้องพี่น้อง แพงกับสีกับกระเบื้อง
อืม
สีก็มันเข้มถ้ามันเข้มมันก็มีค่าแม่สีก็แพงขึ้นมาถ้าจางก็ถูกลงครับสี กับพวกฝ้า เปิดไปแสนแปด ตอนนี้ยอด เฉพาะอุปกรณ์เบิดไป ห้าแสนแปดแล้วพี่น้อง เอามาอย่างอีกห้าแสนแปดค่าสร้างอีก ค่าสร้างอีกสองแสนแปด ค่าสร้างอีกสองแสนแปด ก็ประมาณนั้นแหละครับพี่น้อง ใกล้สิเบิด ตัวเราได้ประมาณสิล้านกว่าคนแล้วพี่น้อง บาน ที่แรกว่าสิคุ้มอยู่ไอ้มันอยู่ แปดเก้าแสนว่าซั่น บานแน่ๆครับยังเหลืออีก
ลงรถ
หลายหมองอยู่ ห้องน้ำ กัน คันเพิ่นมาเฮ็ดอีกก็สิบ่พอข้าวหรอกครับแล้ว หน้าต่างครับ ซื้อสำเร็จมา กับเหลือครัวนี่นะครับ
อืม บ่หลายครัวเหลือส่ำนี้หนึ่งส่ำแล้วละ
ฝนก็ตกดีดีพี่น้อง
เดี๋ยว
พ่อครับ อันนี้มันต่อไฟไป
ต่อไฟสวิตช์ไฟ
ซักผ้าแล้วไป
ซักแล้วแล้ว
บ่แม่นดอก ตากผ้าแล้วไป
ตากแล้ว
บ่แล้ว นี่แหละค่ะพี่น้องสีบ้าน งามบ่คะพี่น้อง <laughs> แต่หนูว่ามันก็งามอยู่เดะค่ะ
ต้องใส่เป็นหินกาบ
หินกาบสีดำอืม
กาบสีดำ
เพราะว่ามันเป็นน้ำตาล อันนี้โทนบ้านมันจะเป็นสีน้ำตาลค่ะพี่น้อง
ตอนแรกคุยกัน แต่ก่อนสิเฮ็ดนี่ว่าสิให้มันออก ครีมน้ำตาลว่าซั่นว่า
เออ
สุดท้าย มันบ่แม่นครีมน้ำตาลแล้วมันมาเป็นสีนี่
บัดทีนี้เราไปเลือกสี เรา เราเลือกเป็นโทน โทนสีน้ำตาลแล้วเราสิไป ไปตัดเป็นสีอื่นโดดไปข้ามไปแผ่นอื่นก็บ่ได้เดะค่ะพี่น้อง ต้องเอาสีโทนนี้เลย ที่แรกบ่าวหนองบัวไปเลือกสี สิเอาโทนสีน้ำตาลเข้มอยู่ค่ะ ตัด แล้วบัดนี้เพิ่นสิไปโดดเป็นสีอื่น <laughs> คนขายสีบอกว่าอันนี้บ่ได้เดะอ้าย <laughs> มันสิไปทางอื่นเลยว่าซั้น คันสิเอาสีเทาคนก็ มันเขาเจ้าก็ทา หลายแล้ว
โมเดิร์นส่วนหลาย
เออ
จบด้วยสีเทาเนาะ
เออ เห็นทาหลายแล้ว
เห็นส่วนหลาย คู่กันเลยพี่น้อง ถ้าบ้านทรงโมเดิร์นผมส่วนหลายผมสิเห็นแต่สีเทา
อืม
คนสิมักทาสีเทา
อันนี้ก็งามแล้วเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> เราก็ต้องโดด คือบ่คือบ้านคือเมืองเขาแหน่จักหน่อยตั่ว มันจั่งแปลกตา <laughs>
ฝ้าเพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับ มาเบิดแล้วฝ้าทั้งเทิง
ฝ้าแล้วแล้วค่ะ
ติดหมอบติดฝ้าเรียบร้อยแล้ว
อา
นี่มันนี่คิดว่าเพิ่นสิมาเก็บสีแล้วก็ คือสิปูกระเบื้องแล้วมั้งทรง
เออ
เหลือรายจ่ายก็สิเหลืออีกหลายเติบอยู่ครับกิ๊กกระจอกพวก
อืม
ปูน ปูกระเบื้องติ
อืม แม่นเออ
มันใช้อิหยังบ่พอทันซื้ออยู่
ปูนปูกระเบื้องทันได้มีเที่ย มีแต่กระเบื้อง เราก็สิได้ซื้อ
ก็สิพวกกิ๊กก๊อก
อีมะลิจิกก๊อก
บ้าน บ่จบง่ายดอกพี่น้อง บ่จบง่ายง่าย
ลงรถอีกบัดทีนี้ หม้องนี้ติ
เพราะว่าว่าสิเฮ็ดไว้ซื่อนี้ล่ะครับ
ถมดิน
ต่อลงหม้องจอดรถจักคันครับ ทางเข้าก็ว่าสิเอา ซื่อนี้
ซื้อนี่บ่
อืม
ทางเข้าซื้อนี่จ้ะ
เพราะว่าถ้าเอาตรงกลางมันมันสิตรงกับประตูหน้าบ้านโพด
อืม
เงินมันสิไหลออกเขาว่า
บู๊
ตามหลักฮวงซุ้ย
ฮวงซุยค่ะพี่น้อง ฮวงซุย <laughs> ฮวงจุ้ยก็บ่ว่าฮวงซุย <laughs> เนี่ยค่ะ สีกระเบื้องเอามาให้พี่น้องเบิ่งแหน่ แอบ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 เบิ่งแหน่
บ่เห็นดอก
ลายกระเบื้อง
บ่เห็นบ่เห็น
เด้
ค่อยรอเบิ่งเอา กระเบื้อง ถ้าผู้ใดอยากคุมงบเวลาซื้อของนะพี่น้อง มันก็มีหลายราคาเราเลือกเอา กล่องละร้อยกว่าบาทก็มี สองร้อยก็มี
อันนี้แผ่นใหญ่
กล่องเป็นพันก็มี อันนี้อยู่ราคาประมาณกลางๆครับ กล่อง กล่องหนึ่งประมาณ สี่ร้อยครับ กระเบื้องปู ภายใน ห้องโถง สามร้อย แม่นบ่ล่ะ
กล่องหนึ่งอะ
กล่องหนึ่ง บ่แน่ใจว่ะ มันเกือบห้าร้อย
ว่ามันสี่ สี่ร้อยกว่าพู้นบ่
สี่ร้อยกว่าครับ สี่ร้อยเก้าสิบแปดบาทครับ กระเบื้อง ต่อกล่องนะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยรอเบิ่งสีกระเบื้องบัดยามปูแล้ว
อืม
ประมาณนี้คร่าวๆพี่น้อง ตอนนี้หมดนั่นล่ะครับประมาณ
หมดเท่าใดแล้ว
ห้าแสนแปด
จ้ะ
บ่รวมค่าช่างครับ เฉพาะค่าของ
อ๋อ
ห้าแสนแปด
แม่นรึ
ค่าช่างอีกแสน สองแสนแปด แต่เพิ่นเบิกไปแล้วแสนเจ็ด
เออ
เหลืออีกแสนเอ็ดเพิ่นยังบ่ทันเบิก อืม รวมรวมแล้วก็สิประมาณเก้า เก้าแสน เก้าแสนกว่าๆ เก้าแสนนิดๆแหละครับ ตอนนี้
ก็ประมาณนี้แหละค่ะ
ล้านหนึ่งจบบ่พี่น้อง คุ้มให้มันจบล้านมันสิจบบ่ มันจะบ้านไปอีก
มันบ่แม่นหลังน้อยเนาะ
ยังไงเปิดพี่น้อง
หลังมันใหญ่มันก็เบิดตั่ว
ก็ ประมาณนี้ครับพี่น้องผู้ใดสร้างบ้านก็ ถ้าเราอยากประหยัดงบ ก็
คุ้ม
หลายๆอย่างเราก็คุม คุมได้อยู่ครับ คุม ถ้าเราซื้อของเอง
อืม
เป็นกระเบื้องเป็น พวกสุขภัณฑ์เราก็หาเลือกเอา
อืม
ที่มัน
สุขภา
ถูกถูกก็มี
สุขภัณฑ์เราก็เลือกถือว่าถึ ถือ ถูกสุดแล้ว ธรรมดาค่ะ บ่ได้แบบ luxury แรงปานใด
ถ้าอยากคุมงบ
อืม
ถ้าผู้ใดมักงาม ราคาแพงมันก็ ของมันก็ ของ ของที่มันดีขึ้น ราคามันก็แพงขึ้นนำ
คือจั่งหลังคาหั้นล่ะ <chuckles> หลังคาก็เอาพอประมาณ
ซื้อของเองก็ก็ดีจั่งหนึ่งครับ
อืม
เรา เราได้สเปกที่เราต้องการ ตามที่เราต้องการ
สีนี่เรา เราเลือกเกรดอิหยังเกาะ เกรด สิ
สิบห้าปี
เออ สิบห้าปี เกรด ถือว่าเกรดดีเออ
ก็แพงก็แพงขึ้นมาครับ ต่างกันเป็น หมื่นกว่าสองหมื่นพู้นล่ะพี่น้อง
เออ
เพราะว่ามันมีเกรดสิบห้าปี
สีนี่งะ
สิบปี สิบห้าปีเนาะ ถ้าสิบห้าปีกับสิบปีมันก็ต่างกัน
อืม
ต่างกันหลายเติบอยู่พี่น้อง
สีนี่แพงคักพี่น้อง แพงแต่ก็เลือก เราเลือกเอาที่ทามันทาได้โดนโดนสิบห้าปี สีมันจั่งบ่ตกง่าย
นะครับก็สิบ่แล้วง่ายหรอกครับอีกโดนเติบอยู่สร้าง
จักสองเดือนได้บ่
มันน่าจะฮอดถ้าเพิ่นมาทุกมื้อเดือนหนึ่งก็สิแล้วอยู่รอเบิ่งคลิปต่อไปแล้วครับเดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งอีกว่าเป็นจั่งใดการก่อสร้างบ้านคืบหน้าไปถึงใดแล้ว
คุณแม่
คลิปนี้มารีวิวสีเนาะครับเนาะกับค่าใช้จ่ายตอนนี้ก็อ่วมมอเตอร์ไซค์แล้วครับเงินลอยล้อ
มีมีแต่หัวติร้าน <laughs>
เหลือแต่หัวล้านแล้วเงินใกล้สิเบิดแล้วพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าครับลาไปก่อนสวัสดีสวัสดีครับ
ลา สร้างเพิ่นกำลังเฮ็ดงานค่ะพี่น้องมื้อนี้เศรษฐีตาบติดหูกาบก็สิพร้อมติดหน้าต่างเลยค่ะมื้อนี้มื้อนี้ทีมงานขาดไปคนหนึ่งค่ะพ่อหนวดเอ้ยนี่นะทีมงานช่างทีมงานช่างทีมงานช่างมีแต่คนเนาะจ้ะ <laughs> มีแต่คนพ่อทีมงานช่างอะ
หกหกหก
หกคนเนาะ
หกหกคนที่หกไปไปเที่ยว
ไปเที่ยวติ
รีบไปเที่ยวแล้ว
จะประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง
ได้ก็จังซี่ล่ะเอาด้านนี้เสมอก็ได้เอาด้านนี้เลยโง่มือก็เออ